เกินคำตานคำอธิษฐานของน้องนี่นา เกินคำตานคำอธิษฐานของน้องนี่นา เป็นบุญญาวาสนาแห่งกาแห่งกานะคะท่านสอยดลให้ไอ้พ้นคนบ่จริงใจให้ไอ้พ้นละคนบ่จริงใจมาเบิ่งบังไฟในงานวันนี้ มีคนข้างยังนำ
สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องจ๋าไลฟ์สดแล้วก็มาไลฟ์สดตอนทำแล้วก็มากินตอน ถ่ายตอนกิน นี่พี่น้องได้ ซุปมะเขือพี่น้องจ๋ามะเขือ5 ลูกของหนิงดู ใส่พริก3 เม็ดจ้ะไข่ต้มพี่น้องหน่อไม้แล้วก็ผักแตงผักถั่ว ถั่วฝักยาวเด้อจ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้พี่น้องหมูสับ ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูสับของหนูเหลือเมื่อวานนี่หนูก็เลยเอามากิน อุ่นร้อนๆเลยจ้ะ ข้าวสวยด้วยจ้ะ ข้าวสวยอยู่ข้างล่าง กินก่อนไปทำงานเหมือนเดิมแหละทุกคน วันนี้เน้นผักเด้พี่น้องไม่ได้เน้นอัน เนื้อเด้ <laughs> ก็เห็นกินผักตลอดวันนี้ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยมากินผักเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเนื้อพี่น้อง ต้องมีผักตลอด แบบ ผัดหน่อไม้ส้ม ตกแต่งให้สวยงาม ป่นใส่ปลา คำเดียวแค่พี่น้อง ก็จะแข่งคำข่าวใต้โนลาย หน่อไม้ต้ม เข้ากันไหมเนี่ยไม่เข้าก็ต้องเข้านะจ๊ะ ตามจริงต้องเป็นน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง แบบ ใส่เนื้อปลาไอปลามันขาวพี่น้อง อร่อย มันคุยยาก มันคุยบ่ขึ้น ช้อนตักไปเลยพี่น้องช้อนตักพอเกิด มากินข้าวนำกันเลยจ้ะพี่น้องข้าวแยงข้าวแยงข้าวแลง ไข่แดงใหญ่มาก ประดับด้วยผักใบสะระแหน่ เสียบ เสียบโชว์ หน่อไม้ดอง ทำเมนูนี้ทีไรคือแบบหอมมันหอมมันหอมหน่อไม้ส้มพี่น้อง ออกมาสิ
Porkchop ferdig.
อืม
Porkchop er ferdig.
เอ๊ะ Coconut up.
Det var sånn det.
โอเค แล้วก็อุด
Ja, det var bare litt rødt på bedre.
โอเฟนฝันสนิทกัน
Sånn.
กินคนละเมนูกันวันนี้ แม่กินผักลูกกินหมู <laughs> พี่น้องแซ่บๆ ของพูดปาก โอเคค่ะทุกคนหนิงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย